ถึงว่าเข้าไปเล่นนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า play นะครับ play นี่เป็นใช้กับอย่างอื่นนะลูกนะ แต่ถ้าเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาใช้ว่า surf นะครับคุณสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ ที่คุณครูทำเรื่องไปขออนุญาตในการนำมาสอนนะครับ ทั้งในแฟนเพจและก็ในช่อง YouTube ก็ได้รับการอนุญาตจากสำนักพิมพ์เป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอขอเข้าในเรื่องกันเลยนะครับ ข้อที่ หก ก็คือ sing along song sing along เป็น phrasal verb นะครับ แปลว่าร้องตาม song ก็แปลว่าเพลง เพราะฉะนั้นไม่เสียเวลามาฟังเพลงกันก่อนครับ ก่อนที่จะเรียน
C D Script fifty-two for Student's Book. Activity six. Sing Along Song. Sing along song with your friends and act out.
My plans.
I will go home, I'll do my homework, I will read after dinner, I will watch T V, I'll clean my teeth, I'll go to bed so early. I will go home, I'll do my homework, I will read after dinner, I will watch T V, I'll clean my teeth, I'll go to bed so early.
โอเคครับ เสียงเพลงจบไปแล้วครับผมคุณครูอภินันท์ก็มาแปลให้นะครับนะ My plans แผนการของฉัน ฉันวางแผนจะทำอะไรบ้างนะครับ Tune แปลว่าทำนองเพลง ชื่อเพลงนี้นะครับทำนองเพลงก็คือ This is the way นะครับทำนองเดียวกับชื่อเพลง This is the way แปลว่า I will go home นะครับ ฉันจะกลับบ้าน ฉันจะไปบ้านนะครับ I will do my homework ฉันจะทำการบ้านของฉัน I will read after dinner หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จ ฉันก็จะอ่านหนังสือ I will watch T V ฉันจะดูทีวี I will clean my teeth clean my teeth นะครับ clean แปลว่าทำความสะอาด ฉันจะทำความสะอาดฟัน นั่นก็คือแปรงฟันนะครับนะต้องแปลอย่างนั้น อย่าไปแปลว่าฉันต้องการทำความสะอาดฟันตรงๆทีเดียวเลยนะครับนะ เพราะมันมีหลายวิธีในการทำทำความสะอาดฟัน แต่ในที่นี้แปลว่าแปรงฟันไปเลยครับ I will go to bed early, so early นะครับ go to bed นะครับ ไปที่เตียงนี่เป็นสำนวนเหมือนกันนะครับ หมายถึงนอนนะครับนะ เข้านอนคำว่า go to bed เนี่ย ฉันจะเข้านอน so early early ปกติแล้วมันแปลว่าเช้าตรู่แปลว่าอ่าอ่าแต่เนิ่นๆนะครับ so แปลว่ามากเหลือเกินนะครับ เข้านอนแต่เนิ่นๆเหลือเกิน ก็หมายความว่าแปลเป็นสำนวนว่าเข้านอนแต่หัวค่ำจบเลยนะครับนะ โอเค ไปต่อครับ What will you do after school นะครับ Tell your teacher and your friends four to five sentences about your plan. คุณจะนะครับ คุณจะทำอะไร หลังจากโรงเรียนเลิก เดี๋ยวคำแปลบังไปนิดหนึ่งนะครับ หรือหลังจากเลิกเรียนนะครับ นี่คือคำแปล คุณจะทำอะไร Tell your teacher ให้บอกคุณครูของคุณ and your friends และบอกเพื่อนๆของคุณสัก สี่ห้า ประโยค เกี่ยวกับ your plan เกี่ยวกับแผนของคุณที่หลังจากโรงเรียนเลิกแล้วทำอะไรบ้าง คุณครูพี่นันก็เลยเขียนเป็นสำนวนของคุณครูอีกนะครับ ว่าอย่างนี้ After I go home at four o'clock, I will change my school uniform first. When I reach home, and then I will have dinner. After that, I will do my homework. Before I go to bed, I will surf my Facebook online for talking with my friends for a while. นี่พูดถึงความเป็นจริงของเด็กสมัยนี้เลยนะครับนะ คุณครูก็เลยแต่งให้เป็นตัวอย่างว่า หลังจากที่โรงเรียนเลิกแล้วนะครับ ฉันจะไปบ้านเวลาสี่โมงเย็น ฉันจะเปลี่ยนชุดโรงเรียนนะครับ my school uniform ก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าโรงเรียน first โรงเรียนนะครับ ไม่ใช่โรงเรียน เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อฉัน reach home ก็คือเมื่อฉันถึงบ้านแล้วนะครับ reach แปลว่าถึงนะครับ and then หลังจากนั้น I will have dinner ก็จะรับประทานอาหารเย็นเลย After that หลังจากนั้นเองนะครับ I will do my homework ก็จะทำการบ้าน Before I go to bed นะครับทำการบ้านจนกระทั่งเหนื่อยแล้วนะครับนะ Before I go to bed ก่อนที่จะเข้านอน I will surf my Facebook Facebook เนี่ยเขียนติดกันเลยก็ได้นะครับ ฉันก็จะ surf ในที่นี่นะครับ ใช้กับการดูอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ได้แปลว่าเล่น windsurf นะครับนะ ถ้าแปลตรงๆ แปลว่าท่องเที่ยว ไม่ใช่ท่องเที่ยวนะครับ คือท่องเข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ต ท่อง ท่องในที่นี่นะหมายถึงว่าเข้าไปเล่นนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า play นะครับ play นี่เป็นใช้กับอย่างอื่นนะลูกนะ แต่ถ้าเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาใช้ว่า surf นะครับ I will surf internet นี่ก็เหมือนกันนะครับ I will surf my Facebook ก็เข้าไปดู Facebook สักนิดหนึ่งหรือว่าออนไลน์ดูไลน์นิดหนึ่งเพื่ออะไรครับ for talking เพื่อที่จะจิ้มสักสองสามทีพูดทักทายกับเพื่อนนะครับ with my friends for a while นะครับคำว่า for a while ในที่นี่แปลชั่วขณะหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สักพักหนึ่งถึงถึงตีหนึ่งตีสองไม่ใช่นะครับนะ อันมันอันนั้นไม่ใช่สักพักแล้ว โอเคครับ นี่คือสำนวนของคุณครูอภินันท์ที่เขียนให้นะครับ ลูกๆ ลูกๆอย่าลอกตามนี้ทีเดียวนะนำไปดัดแปลงเอานะครับ ว่าจะเขียนอย่างไรดีหลังจากที่โรงเรียนเลิกกลับถึงบ้านแล้วนะครับนะ โอเคก็จบอีกแล้วหน้าหนึ่งร้อยหก ไป
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.